ครับนนทไทยรถไถมือสองบาวจงพาเลาะสวัสดีครับอ่า อุ้ยออกงานครับออกงานครับเริ่มทำเงินแล้วครับ อ่าโปรโมทรถไปได้ตัวพร้อมครับ โอ้ยรถเกี่ยวมันคืองามแท้ อ่าเดินมาดูรถเกี่ยวหน่อย <laughs> บ่ขายบ่รถเกี่ยวเพิ่นนี่เฮ้อ ดี ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ ครับ ใหม่ๆเลยครับอ่า ล้านกว่าว่าสั้น <laughs> โอ้ย แหม ที่ขายขั้นนี้แหละครับมือนี่อ่า พร้อมทำงานจริงครับนี่อุ้มที่สองแล้วครับเนี่ย อุ้มใหญ่นะครับบอลอุ้มน้อยครับนี่ก็ได้เต็มรถเลยนี่ อ่ะเดินมาดูนะครับ เดินมาดูรอบๆคัน อ่ายังสตาร์ทเครื่องอยู่ครับเนี่ย หัวเป็น แซด จี หนึ่งห้าห้านะครับ เออรับจ้างแล้วครับมือนี้ต้องเอาเงินพันเข้าบ้านครับมือนี้ เออตัน อุ้มละร้อยห้าสิบว่าสั้นในสามอุ้มครับเที่ยวนึงเนี่ย สามอุ้มพ่อครับ <laughs> ตรงอย่างแหนบท่านลงอยู่ครับพี่อ่ะ มาซองเบื้องแหนบครับ อ่าแหนบเป็นตับเลยสิบนะครับโอ้ยังบ่ลงอยู่ครับปุ่นแหนบเบิ้งเบิ้งเบิ้ง อ่า บริบอลเหรียญนะครับเดี๋ยวนี้ อ่าอย่างสามทุ่มเป็นอย่างน้อย พูด อ่า ของแท้นะครับ แท้ของแท้ตรงนี้ครับ ฟังเสียงเอาลวด <laughs> เสียงหอบนิ่มๆ